สวัสดีครับทุกคนเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว มาหาอะไรทานกันก่อนนะครับ มาครับมาครับ วันนี้มีเมนูอะไรไปดูกัน วันนี้ทานอาหารญี่ปุ่นนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ตอนเช้าก็ กินกับทานกับไข่ต้มนะครับ ตอนเที่ยง ใส่ปลากระป๋องนะครับปลากระป๋อง มาม่าสองซองนะครับแล้วปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะครับ ก็มีของหวานก็เป็นขนมปังนะครับ มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับทุกคนมาส่งกำลังใจครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ มาเป็น มิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับทุกคน สู้ๆครับ สู้กันต่อไปเนาะ ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ สู้กันต่อไปครับ เหนื่อยก็พักหนักก็วางนะครับ เติมพลังแล้วก็ไปสู้งานกันต่อนะครับ สู้ๆครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ